ครับสวัสดีครับผมธาราธรนะครับ วันนี้มากับมีดเอ่อพกใบตายนะครับ จริงๆมันเป็น full tang ด้วยนะครับผม เอ่อ ยี่ห้อ Cold Steel นะครับ รุ่น Kyoto สองนะครับ ขีดขีดสองอันนี้คือสองนะครับ ก็ใช้ได้ดีนะครับผม เดี๋ยวลองทดสอบตัดกันดูนะครับผม เอ่อลืมหลอดครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ หลอดก็จะเป็นหลอดร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับ หลอดก็เสียบ ไว้นะครับ ปักไว้จะได้ตัดง่ายๆ ครับผม เดี๋ยวเรามาลองตัดกันดูนะครับ ก็เล่มนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมรับเพิ่มพิเศษนะครับผม ให้ดูตัวก่อนก็ได้นะครับ รับตรงเนี้ยนะครับเพิ่มนะครับ โดย โดยไม่ได้ไม่ได้เชิงรับหรอกครับ ก็สะบัดกับหนังนะครับ ถูกับหนังนะครับผม โอเค พกซุกซ่อนได้นะครับผม เสียบในรองเท้าแปะกระเป๋า ใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายนะครับผม เอ่อซองก็รัดแปะติดได้นะครับ น่าจะต้องเป็นเชือกหรือว่าคลิปอะไรสักอย่างนะครับ ส่วนคลิปซองไข่เด็กไม่ได้นะครับ รูมันไม่ถึงนะครับผม รูระยะมันไม่ได้ที่จะติดนะครับ ด้ามเป็นยางนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็นพลาสติกเหมือนโคบันนะครับผม อันนี้เกียวเอ่อโตเกียว เกียวโตเออเกียวโตนะครับผม อ่ามีโลโก้ชัดเจนนะครับ แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี นะครับ China นะครับ ระบุมาชัดเจนเลยนะครับ ก็จริงๆตัวนี้ก็ Copy from China อยู่แล้วนะครับผม ครับผม อันนี้เขาระบุมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองตัดกันดูนะครับ เล็กดีเอ่อนิ้วก็จะหลุดไปหนึ่งนิ้วนะครับผม มืออวบๆนี่ก็จะหลุดไปแต่จับถนัดมือครับ ตัดดีครับ คมกริบนะครับ ก็มันจะฝืดๆนิดนึงก็ ถูกับหนังนะครับผมถูกับหนังให้มัน เรียบเนียนตอนกดปาดเฉือนได้ดีขึ้นนะครับผม ก็แก้ให้แบบนั้นนะครับ ลองดูนะครับ จับเบาๆอย่างนี้เลยนะครับผม จับไปปลายเลยนะครับ แค่ใช้น้ำหนักตัวมันเองนะครับผม เฉือนผ่านลงมานะครับ โอเค ก็โคมกิฟเลยทีนี้มันก็จะตัดได้เนียนๆแบบนี้แหละครับ ถูขนังนะครับ ก็มีดอย่างอื่นก็ทำอย่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายท้ายคลิปจะจะแถมให้นะครับ ว่าถูยังไง ผมถูยังไงนะครับผม โอเค มาเราจับตัดกันอีกทีนะครับ ทรงเนี้ยเขาก็จะคมพิเศษอยู่แล้ว ในอีกระดับหนึ่งตรงที่ การขึ้นรูปของเขานะครับ แล้วก็ ตรงตรงเอ่อ ตรงนี้นะมันจะเว้าลงไปจะเป็นโค้งลงไปนะครับโค้งลงไปแล้วก็ค่อยไปถึงคมนะครับ ก็จะทำให้ ทรงสไตล์แบบนี้ต้องใช้เครื่องมือ ขึ้นรูป พิเศษนะครับแล้วก็ ตอนมันปาดไปเนี่ยมันก็จะโค้งเฉือนได้ ตามโค้งของใบที่เขา ทำโค้งๆไว้นะครับผม ก็มันก็จะช้อนเข้าไปพอดีเห็นไหม มันก็เลยปาดเฉือนได้ง่ายนะครับผม อ่ากดปาดเฉือนเบาๆครับมาลองหลอดดูดน้ำดูนะครับ หลอดดูดน้ำร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ กดเลยนะครับ ก็จับถนัดมือใช้ได้นะครับควบคุมมีดได้ดีนะครับ ก็ กดง่ายลงง่ายนะครับผม ก็อย่างว่าครับมันสั้นไปหน่อยเพราะว่าพกขนาดเล็กซุกซ่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตัดให้ดูนะครับ หลุดก่อนนะครับ คมมากนะครับผม โอเคอันนี้รับพิเศษให้นะครับก็ สนใจเล่มนี้ก็ทักมานะครับการใส่ซองก็ ซองเป็นพลาสติกอารมณ์เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับก็ แข็งทนทานนะครับผม เอ่อซองเขาจะชื่อว่าสีเขียว X นะครับสีเขียว X นะครับ ใส่เข้าไปมันก็จะ ล็อกกรึบตรงนี้ตรงบั้งบังมือเนี่ยนะครับผม นี่นะครับมันก็จะไปอยู่ตรงดุมตรงนี้นะครับผม ติดกันนิดนึง อ่าเวลา เสียบไปแล้วหรือว่าไว้ตรงไหนเนี่ยจับปุ๊บโป้งครับโป้งเข้าตรงขอบนี้ดึงเอานะครับ ดันนะครับดุนออกนะครับ ดุนแล้วก็ออกมาอย่างนี้นะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงว่าดึงออกมาแล้วอย่างนี้มันจะมีแรงที่เราจะหนึ่งหน่วงกลับมานะครับจะทิ่มนะครับไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้แหละครับ ก็อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็แนะนำแบบนี้นะครับโป้งดุนออกมานะครับก็ใช้งานได้เลย ดึงไว้ครับพกดีนะครับ ใส่กระเป๋าสะพาย แปะติดด้านข้าง ซุกเสียบด้านในก็ได้นะครับเขาเลยออกแบบมาไม่มีคลิปนะครับผม คลิปซองไข่เด็กใส่ไม่ได้นะครับระยะรูมัน มันไม่เข้ากับรูที่ ซองมีดนะครับผม เป็นไงครับสวยไหมครับ เล็กน่ารักซุกซ่อน ใช้ยามฉุกเฉินดึงออกมาใช้ได้เลย เออ โอเค สวยนะครับ จับหนุบหนับนะครับ ส่วนตัวผมก็จะมีอีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้เป็นโคบันนะครับ โคบัน Cold Steel นะครับเอ่อ copy from China นะครับ คือสำเนาจีนนะครับ ผมจะไม่เรียกว่าของแท้หรือของอะไรนะครับ ก็ผมซื้อมาจากจีนก็ เรียก copy from China เลยนะครับ โคบันนะครับ โอเค ตัวนี้จะยาวหน่อยก็ พกก็จะยาวๆนิดนึง เอ่อ ตรงนี้เป็นจริงๆเป็นเป็นพลาสติกนะครับเนี่ย พลาสติกอย่างนี้นะครับ พลาสติก เอ บี เอส อารมณ์อย่างนั้นนะครับ เอ่อ ลายเป็น ลาย เอ่อ ข้าวหลามตัดหรือลายเพชรนะครับผม ก็ผมมาพันใหม่นะครับ เพราะว่าจับแล้วเจ็บมือนะครับ ก็เลยพันดู พันนี่ไม่ใช่เทปพันสายไฟนะครับ เป็นเทปสำหรับ เอ่อ พันพวกแร็กเก็ต แบดมินตัน เอ่อ ไม้เทนนิส อะไรที่มันจับเล่นกีฬานะครับ อย่างดีนะครับผม เทปนี้ก็จะหนุบหนับหนุบหนับ แล้วก็นุ่มมือกระชับมือนะครับ หนึบดีนะครับผม อันนี้ก็มีขายนะครับ อันนี้ผมรับพิเศษไว้นะครับ ก็คมกริบเหมือนกันนะครับ ปลายหัวตัดนะครับ รุ่นนี้ ก็ช่วงมันจะได้ยาวรุ่นนี้ ถ้าชอบยาวหน่อยก็อันนี้ครับ ถ้าชอบพกซุกซ่อนก็ตัวตัวเล็กนะครับ สนใจยังไงทักมาครับ ขายขายหมดนะครับ ก็ร้านผม เอ่อ เลือกวัสดุที่ เอ่อ เกรดดีมาให้นะครับ แล้วก็ จะรับคมเพิ่มให้บริการฟรีนะครับ ตัวนี้ ก็ระบุมาได้ครับ แล้วก็ใช้ไปแล้ว หกเดือนปีหนึ่งแล้วมันสึกมันทื่อเนี่ย ก็เอาส่งกลับมารับได้นะครับ ท่านเสียแค่ค่าส่งกลับ ส่งมาให้ผมแล้วก็ส่งกลับไปนะครับผม ผมบริการรับให้ฟรีตลอดนะครับ ตลอดการใช้งานเลยนะครับ อ่า ทีนี้มาดูว่า เดี๋ยวท่านรับเองก็ได้นะครับ ก็หนังแผ่นหนึ่งหนังเป็นเข็มขัดลูกเสือเนี่ยแหละครับผม เอาด้านที่เป็นขนนะครับ มันคมอยู่แล้ว เราก็แค่เพิ่มให้มันเนียนขึ้นก็ ลองลูดดูนะครับ ลูดดูอย่างนี้ มันก็จะเกิดเส้นเสี้ยนเกิดขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าได้องศามาแล้ว ท่านก็ค่อยๆกดถูไปเรื่อยๆนะครับ ตามโค้งตามอะไรไปนะครับ ก็ต้องก็ต้องดูแนวเสี้ยนเป็นหลักนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีร่องรอย เส้นเสี้ยนที่ผ่านตรง เอ่อ ตรงคมมันนะครับ ก็ผมใช้วิธีว่าวางวางวางโต๊ะเลยนะครับ สะบัด สะบัดไปนิดนึงแล้วก็กลับด้าน ก็ระวังมือหน่อยนะครับ ก็สะบัดขึ้นมาแล้วก็ เช็คดูว่ามันเรียบร้อยเนียนขึ้นไหม มันจะเนียนขึ้นเห็นเห็นเห็นแล้วนิ้วโป้งถูเนี่ยนะครับผม อ่า ทั้งสองฝั่งนะครับผม อ่า ลองดู ทำอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งก็ดี ถ้ามันหายไปเยอะไม่คมเลย ทื่อ ทื่อเฉยเลยก็ ผมกลับด้านครับ อันนี้ผมติด กระดาษทรายน้ำมันนะครับ กระดาษทรายขัดเหล็กนะครับ เอ่อ ละเอียดพิเศษนะครับ ก็ประมาณสักพันห้าร้อย เอ่อ สองพันห้าร้อย อะไรเงี้ยเท่าที่หาได้นะครับ ก็เหมือนเดิมก็เหมือนฝั่งเมื่อกี้ครับทำอันนี้ก่อนนะครับถ้ามันไม่มีคมเลย เพื่อที่จะดึงเกสรให้มันมีแบบ เนี่ยให้มันมีเสียงแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาปรับแต่งความเนียนความ ลื่นอีกทีหนึ่งให้มันลื่นตอนเฉือนเนี่ยให้มันลื่นมากขึ้นก็มาตรงนี้อีกทีนะครับผม อ่าอารมณ์ประมาณนี้ครับ ไม่มีรอยด้วยนะครับ เพราะว่า ไอ้ที่โดนทั้งกระดาษทรายทั้งเนี่ย มันโดนแค่ตรงที่มันคมอย่างเดียวท่านต้องท่านต้องบังคับไว้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่นอนมันตรงนี้มันก็จะไม่มีรอย ขนแมวอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ แต่ต้องบังคับหน่อยนะครับบังคับองศานิดนึง ลองไล่ดูครับเอานอนนอนก่อน นอนมันเสี้ยนไม่ขึ้นก็ลองตั้งขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็ สะบัดไปนิดนึง อย่างเงี้ยนะครับผมโอเค ลองดูครับคมเร็วนะครับเอาเข็มขัดลูกเสือก่อนก็ได้ครับในเบื้องต้น สวยนะครับสนใจยังไงทักมานะครับเอ่อตอนนี้ผมมีเล่มเดียวนะครับแต่ว่า มีมาได้เรื่อยๆนะครับวัสดุดีนะครับ เกรดดีนะครับตัวนี้ครับ เอ่อคมกริบแล้วนะครับผม ก็ไม่แพงครับก็ลองทักมาดูครับก็ มีให้ทักหลายช่องทางอยู่แล้วนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับเอาเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ